แล้วเดี๋ยวจอดรอป้าตรงนี้ อ้าวปันก็มาเหรอ ปันไปลอยอยู่ตรงนู้นเหมือนกันใช่ไหม โอเค นี่ครับร้านประจำของเรา เราแวะมากินข้าวกันที่นี่นะครับ ที่ครัวลุงกั้งนะ ที่นี่เราจะแวะมากินตลอดเลยเป็นร้านอาหารป่าเป็นร้านของคน ท้องถิ่นที่นี่นะครับ คือมันอยู่ในหลืบข้างในคนก็จะรู้จักกันน้อยนิดนึงนะ มีที่จอดรถให้ร้านอาหารอร่อยมากนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเขาพาเข้าไปดูร้านใหญ่นะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้เลย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ก็จะมีโต๊ะให้เลือกแบบนี้ดูเมนูกัน
มีฉู่ฉี่ปลาคัง ผัดฉ่าปลาคัง แล้วมีเนี่ยกวางอาหารพวกกวาง
อืมอาหารป่า
อาหารป่า
นั่นแหละ ก็มีหมดแล้วครับกบ
มีปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
อืมผัดพริก คั่วกลิ้งมีหมดเลยปลากระพงก็มีนะ เนี่ยผัดกะเพราอาหารทั่วไป ผักสุขภาพมีหมดเลย ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องโทรจองหน่อยก็ดีนะ
คนเยอะ
หรือมาตอนเที่ยงวันธรรมดาก็ต้องโทรจองนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้เป็นอาหารป่าแหละโอเคแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้างนี่ครับปลาหน่อทอดกระเทียมมีแบบตัวเล็กกับตัวกลางของเราเลือกตัวเล็ก แล้วก็ผัดผักกูดน้ำมันหอย
ตัวเล็กอร่อยเลย
อร่อยไหมเมีย
อร่อย อร่อย
อืม
ตัวเล็กกรอบเลยจริง
อ่า
แต่ผักกูดยังไม่ได้ลอง
อืมนี่คือต้มยำปลาคัง
กินด้วยกันเนาะ
ได้เลย แล้วก็นี่คือแกงป่ารสจะแบบเผ็ดจัดจ้านมาก เราถึงชอบมากินกันที่นี่นะ ตอนนี้เราถึงเทพประธาน เอ ที วี นะครับผมอยู่ในคลองมะเดื่อนะทุกคน เนี่ยให้ดูครับ นี่เลย
ก็ต้องมีผู้ใหญ่นั่งประกบท้ายอะค่ะ
แต่ถ้าสิบขวบก็น่าจะขับได้ป่ะครับ
ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ปกครอง
อ๋อโอเค เดี่ยวสี่ร้อยถ้าคู่ห้าร้อยถูกไหมโอเคของเรานี่กี่กิโลอะครับ
ไปกลับสี่ถึงห้ากิโล
สี่ถึงห้ากิโลใช้เวลาก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ใช่
อ๋อโอเคได้ครับ นี่ครับเรากำลังจะเตรียมตัวเข้าไปเล่นกันข้างในแล้วนะ นี่
กลัวความเร็วมาก
อ๋อเหรอกลัวหมามาต้องขับเร็วม้าจะขับเร็วนะปามีหัวใจเต้นตึกๆเลยเนี่ย ใช่ป่ะ ไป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 ช่วยประคองไปแล้วนะครับคลิปของเรา เอ ที วี ไปแล้วเลยนี่แหละ
เฮ้ยสนุกอะ
อ่ะ
สนุก
อ่าเนี่ยมันก็จะเนี่ยคุกคาคุกคา นี่ครับเส้นทางของ เอ ที วี ในโอ้คันนี้มันแรงนะวะ เฮ้ยคันนี้มันแรงนะวะ
อยากซิ่งเปล่าอยากซิ่งเปล่า
ไม่เอา
อยากซิ่งเปล่าครับรีวิวรีวิว
โอ้โห โอ้
โหคันนี้ใช้ได้คันนี้
นี่ครับ โอ้คันนี้โคตรแรงเลยครับ
สนุกอะ แหวนแหวน
เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าไม่ได้ยินเสียงฟ้าคือฟ้าหงายหลังไปข้างหลังนะ ถ้าไปถ้ามันจะขับอย่างเงี้ย ไปคล่อมคล่อม ไปเหยียบเหยียบเลยเหยียบบีบบีบไปบีบไป บีบไปโอเคบีบไป บีบไปบีบไปโอเค เอมาแล้วครับ มันไหม
มันมันมาก
สนุกว่ะ
สนุกมาก
โอ้โหหมามาไปเลี้ยวเลยคันแรกนู่นเลยโอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่รู้ในกล้องจะสั่นกันนะแต่ของจริงอ่ะแต่ของจริงอ่ะสั่นมากเลยอ่ะ โอ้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 
ขับมาก
โอ้โหไม่ไม่รู้ว่ากล้อง GoPro มันกันสั่นดีแค่ไหนเนี่ยเนี่ยทดสอบได้เลยอ่ะเพราะของจริงเนี่ยมันสั่นยับเลย โอ้เสียซิ่งเสียซิ่ง บิดบอกด้วยเอายกคอไป เอา เอาบิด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  เขาให้
ไม่ได้
เราจอดลงเล่นน้ำได้นะครับ
เสียระวังเกงเปียกนะลูก
ถ้ารู้งี้เราก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาเลย ลำธารยังไงมันก็เย็นกว่าน้ำเขื่อนเนาะ สนุกไหมคะน้องเมล ไม่สนุกหรอ แล้วการสนุกไหมลูก สนุกเลยใช่ไหมโอ้โห นี่เราอยู่ในช่วงขากลับแล้วนะครับน่าจะ อีกนิดเดียวแหละน่าจะถึงที่เริ่มต้นสตาร์ทแล้วก็จะจบรอบแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะก็อยู่ที่ว่าขับเร็วขับช้านะครับผม เอาละ
มันลื่น มันลื่น มันลื่นควัน
เอามาเลย ไป ไปไปไป โอ้โหซ่า เบาเบานี่เข้าดิเบาเบา ไป เลอะทั้งหัวทั้งตัว นี่เสร็จแล้วเราก็จะมามีที่ล้างตัวให้นะครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นลำธารเลย
นี่ครับเด็กๆก็จะมาล้างกันตรงนี้
เอาแค่ล้างเท้า
มามาวิ่ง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 
ระวังไม่เอาลูกเดี๋ยวโดนกล้องน้องกัสมาเล่นตรงนี้เอากัส
พี่พามามาอยู่ตรงนี้
เอากัส
น้องพาน
ฮะ
มาช่วยพี่เขายกเอาของเข้าในเต็นท์ก่อน พี่เขาจะใช้เต็นท์ได้ใช้รถเข็น
โอ้จบ
พอๆกันเลยค่ะ
เอา เข้าเต็นท์เอาเข้าเต็นท์
เอาเข้าเต็นท์เลยลูก
เอาเข้าเต็นท์เลย
นี่นี่ลูกอ่ะ
ไว้เต็นท์เลย
อ่า โห
ค่ะ
จากที่สุดยอด
สนุกไหม
หนู
นี่เพื่อนยังมาไม่ครบนะแก๊งเขายังมากันไม่ครบนะคะ
มีอีกหลายคนมีอีกหลายคน เต็มเลย
เพื่อนมาเปล่ามีเพื่อนมาเปล่า
มีเพื่อน
มีเพื่อนมากี่คนคะ
หลายคนเลย
เออจะหลายคนเลย
ใช่
<laughs> นี่หลายคนเลยสองนิ้วนะสองคนหนอ
ใช่
มีกี่คนครับ
แปดคน
แปดคน
โอเคตอนนี้เราจากเล่น เอ ที วี เรามาถึงที่พักแล้วนะครับผม ตอนนี้ เราลงมาเลย
น้ำเชี่ยวนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยไหนดูซิดูเวลาหน่อยหูห้าโมงกว่าแล้วครับกลับมาเย็นมากเราต้องเลยต้องรีบลงมานะ
น้ำเชี่ยวนะลูกอย่าเพิ่งลง
ไม่งั้นเดี๋ยวจะพระอาทิตย์จะตกก่อนนะครับ ให้ดูให้ดู
ดูลูกเรา ดูความลุยดูความลุยของลูกเรา
นี่ เด้อเด็กคนเยอะมากนะครับวันนี้วันเสาร์ที่สามธันวาคนเลยเต็มเลยดู เด็กๆมีสไลเดอร์ด้วยเห็นไหม แล้วดูเด็กๆข้างหลังเล่นกันสนุกสนานใหญ่เลยอ่ะ โอ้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 นี่ครับหมูลอยน้ำได้ทุกคน หมูลอยน้ำได้ครับ
ไม่รู้จะเป็นความสามารถพิเศษหรือว่า
ความสามารถพิเศษของโบนนะครับผม
มวล มวลไขมันข้างในมันเยอะ
<laughs> ลอยน้ำได้โดยที่แบบสบายๆ
เป็นคนแบบตัวไม่จมอ่ะอยากให้ตัวจมก็ไม่เคยจม
เออ เออ
ไม่ โลกโลกโลกไม่ต้องการให้กูตาย <laughs> ไม่ต้องการให้คนอย่างนี้ตายค่ะ
ถึง
โอ้ my god
นี่ ท้องฟ้า โปร่งอุ้ยมีครึ้มๆมานิดนึงนะครับทุกคนต้องลุ้นกันนะเนี่ย
โอ้ โคตรเย็นสบาย
เออ ดู โอ้ท้องฟ้าฝั่งนี้สวยเลยแจ่มเสียงก็จะโหวกเวกวุ่นวายนิดนึงนะครับ <laughs> ถ้าใครมาวันนี้กับแก๊งเราก็อาจจะปวดหัวได้ เพราะเด็กๆเยอะมาก
กราบขออภัย
ถ่ายดูเด็กๆดิเด็กๆเยอะขนาดไหนอะมีมาดูดิ
เด็กๆกำลังตื่นเต้นกับการปิ้งมัชเมลโล่
ทำอะไรครับ
ทำรายการ
อย่าให้ไหม้นะ
ปิ้งมันเป็นโลก
ได้กินยังคะ
กินเลยมันได้แล้ว
มันกิน
อร่อยไหมคะขอรีวิวหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ ยังไม่ไม่หมด
อร่อยไหมคะขอรีวิวหน่อยค่ะ
ขอไม้นะคะขอไม้ด้วยค่ะ
มันมีแล้วลูกตะเกียบอ่ะ
เด็กๆมีน้ำกินป่ะ มีค่ะ ขอน้ำซุป น้ำซุปหรอมีอีกไหมคะ
คุณคะ รีวิวหน่อย
อร่อย
รสชาติเป็นไง
จืดจืด
จืดจืด
ไม่
น้ำปอยกินเลยน้ำปอยกินน้ำซุปหมด
เดี๋ยวไปเอาปลาท่องโกะกันเนาะที่นี่มีอาหารเช้าด้วยใช่ไหมคะน้องมิว
ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวมิวพาไปเอาหน่อยนะ
แต่ไม่รู้มีอะไรบ้าง
อ่าเดินอยู่มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนี้
ตรงไหนนะ
ตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นเหรออ่าปามิวพาไปหน่อย อ๋อตรงที่ทางลงน้ำใช่ไหมจะมีศาลาอยู่ใช่ไหม อ๋ออยู่ตรงนี้เองใช่ไหมครับ
ต้องถอดรองเท้า
ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ อ๋อต้องถอดรองเท้าด้วยนะ เอาเนี่ยน้องเคสก็มา โอเคถอดรองเท้า ขึ้นไป มีอะไรให้บ้างคะ ไหนมีดูซิมีอะไรบ้างคะ
มีอะไรอะไรจากขนมปัง
เนี่ยเหรอซาลาเปาเหรออ๋อแล้วก็ปลาท่องโก น้ำร้อนอ๋อมีโอวัลตินให้ไอหยิบไปให้ป๊าป๊าด้วยได้ไหม
ไม่ได้
หยิบไปให้ป๊าป๊าเผื่อด้วยสิ
แกะ
หยิบไปให้ป๊าป๊าด้วยค่ะ แล้วก็มีโอวัลตินกาแฟ
จะเอากาแฟหรือว่า
โอวัลติน เราจะไปกันยังแต่ลงมาเล่นน้ำ
จะลงเล่นน้ำแล้วเหรอ
ลงไหมคะหนูลงไหม
มาปุ๊บเสร็จปั๊บ
เอามิวมา
ฮะ
อย่าไปผลักเพื่อนลูก เดี๋ยวเพื่อนหล่น
ตอนนี้เราถึงน้ำตกวังตะไคร้แล้วนะครับ เรากำลังมาเล่นลำธารคนเยอะมาก คนนี้วันอาทิตย์ที่สี่ คนเยอะคนเด็กๆมาเล่นลำธารเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ นี่ เขียวเลย เย็นสบายมากๆน้ำเย็นมากเนาะ น้ำที่พักตรงบ้านคุณยายกับน้ำตรงนี้มันคนละน้ำกันละเนาะตรงบ้านคุณยายเป็นน้ำเขื่อนที่เขื่อนขุนด่านปล่อยน้ำมาแต่เนี่ยมันเป็นน้ำธรรมชาติ ลำธารมันก็เลยเย็น เย็นมากๆเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูบรรยากาศของปัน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 กับปามิวเล่นน้ำตรงนู้น สนุกไหม แต่เดินแล้วก็เจ็บเจ็บเท้าใช่ไหม <laughs> นี่ขนาดใส่รองเท้าป่ะ
ไม่ถ่าย
ที่นี่เย็นสบายไหม เย็นสบายนะแต่ลำบากตรงที่ มันมีหินเดินลำบากใช่ไหม
หินคือตัวลำบากที่สุด
ใช่ <laughs> เนี่ยเราก็จะใส่รองเท้าแบบนี้ครับดีแคทลอนมาทุกคนเลยทั้งบ้าน
แบบมาก
เพราะว่าไม่งั้นแล้วโหเท้าเจ็บมากบาดหินบาด อ้าวปันก็มาเหรอ ปันไปลอยถึงตรงนู้นเหมือนกันใช่ไหม แต่ทริปนี้เด็กๆสนุกใช่ไหม ก็คือทริปนี้นะครับเราก็ พาเด็กๆมาเที่ยวกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมก็ไปที่แคมป์ที่ อะไรนะบ้านบ้านคุณยายแคมปิ้งนะครับ แล้วเราก็เลยมา เที่ยวก่อนกลับที่วังตะไคร้ ก็มารีวิวด้วยแหละเพราะว่าเราไม่ได้มาวังตะไคร้นานแล้วที่นี่ เออก็ยังทำดีเหมือนเดิมนะน้ำเย็น
ๆยังเหมือนเดิม
เออนี่ขนาดเดือนธันวาตอนแรกนึกว่าน้ำน้อยนั่นก็ถือว่าน้ำก็กำลังดีนะกำลังน่าเล่นน้ำเย็นสบายต่างหากที่จอดก็มีเยอะแยะ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้คือแบบฟ้าโปร่งอะไรเงี้ยแล้วก็แดดไม่แรงด้วยเล่นน้ำกำลังดีมีของกินขายต่างหากใช่ป่ะ มีหมดเลย เนาะยังไงรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะให้กับช่องเราหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ใช่ไหมครับปันปัน
ค่ะ
ครับผมยังไงเดี๋ยวเรา ปิดคลิปไปจากคลิปนี้จากตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วเรากลับว่าจะกลับกรุงเทพแหละ กดติดตามไว้นะจะได้รู้ว่าครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อไปสนุกที่ไหนกันต่อนะครับผมยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับผมบ๊ายบายครั
ปิ้ว
บ